สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ พบกันเช่นเคย กับน้องปิยาพระญาติฝากขายนะคะ อี พี นี้ อี พี ที่หนึ่งแปดหนึ่ง มีพระเครื่องพระบ้านเก่าๆสวยๆนะคะ ให้พี่ๆได้รับชมเช่นเคย เปิดรายการองค์ละ สองร้อยถึงสามร้อย บาทนะคะ พี่ๆชอบรายการไหน โทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง หก ห้า หก เก้า ก่อนรับชมฝากพี่ๆเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องปิยาพระญาติด้วยนะคะ รายการที่หนึ่ง พระสังกระจายเนื้อชินเก่งนะคะ ปิดทอง มาในพร้อมเลี่ยมนะคะ สองร้อยบาทนะคะ รายการที่สอง หลวงปู่ทวด เนื้อทองเหลืองนะคะ รูปหล่อ บัวรอบนะคะ สองร้อยบาทนะคะ รายการที่สาม รูปหล่อ เนื้อร่มดำนะคะ ตอกโค้ด ศาลาด้านหลังนะคะ สองร้อยบาทนะคะ รายการที่สี่ พระชินราชเนื้อดินนะคะ กุเก่า สมอแคงนะคะ สองร้อยบาทนะคะ รายการที่ห้า พระชินราชใบเสมา เนื้อชินนะคะ ปิดทองเก่า พร้อมเลี่ยมนะคะ สองร้อยบาทนะคะ รายการที่หก พระซุ้มกอ กุตาดำนะคะ จัด จังหวัดจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ รายการที่เจ็ด พระขุนแผนอุ้มนางนะคะ ด้านหลังกันหาชาลีหลวงพ่อกวยนะคะ สองร้อยบาทนะคะ รายการที่แปด พระสมเด็จเนื้อหินนะคะ พร้อมกรอบนะคะ สองร้อยบาท รายการที่เก้า พระคงลำพูนแดง หนักมงคลนะคะ หน้ามงคลนะคะ สองร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบ หลวงพ่อคนหลวงพ่อคงนะคะ สองร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบเอ็ด พระปางปฐมเทศนานะคะ กุเก่านะคะ สองร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบสอง พระสมเด็จวัดระฆังนะคะ โคสิทธาราม สองร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบสาม พระชินราชรูปหล่อเก่านะคะ ต่อโค้ดนะคะ สองร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบสี่ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ หลวงพ่อน้อยสร้างนะคะ สองร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบห้า พระสมเด็จวัดระฆังนะคะ ด้านหลังภาพหมากนะคะ สองร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบหก พระขุนแผนนะคะ พายกุมาร ด้านหลังมีฝังตะกรุดนะคะ สองร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบเจ็ด เหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ ปี สองสี่แปดสองนะคะ พิมพ์นิยมนะคะ สองร้อยบาท ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ รายการที่สิบแปด เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ ปีหนึ่งสอง วัดประดู่ฉิมพีนะคะ สองร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบเก้า รูปหล่อเล็ก หลวงปู่ทิมนะคะ หลวงปู่พิมพ์นะคะ หลวงพ่อพิมพ์ ต่อโค้ด สองร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบ พระซุ้มกอเนื้อชิน เนื้อชินเงินนะคะ กุเก่า สองร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ด พระนารายณ์ ทรงปืนงิ้วดำนะคะ สองร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบสอง พระลีลากำแพงนะคะ เปิด เปิดโลกกำแพง สององค์สามร้อยบาทนะคะ หนึ่งองค์สองร้อยบาท รายการที่ยี่สิบสาม พระนางกำแพงนะคะ มีแดงกับดำนะคะ สององค์ สามร้อยบาท หนึ่งองค์สองร้อยบาทนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ รายการที่ยี่สิบสี่ พระซุ้มกอ พิมพ์ใหญ่ พิมพ์เล็กนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ สององค์สามร้อยบาท หนึ่งองค์สองร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบห้า พระล่วงยืนต่อนะคะ รายการที่สอง พระล่วงยืนต่อเหมือนกันนะคะ สององค์สามร้อยบาทนะคะ หนึ่งองค์หนึ่งสองร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบหก พระนางกีบบัว กำแพงนะคะ สององค์สามร้อยบาทนะคะ หนึ่งองค์สองร้อยบาท รายการที่ยี่สิบเจ็ด พระผงสุพรรณนะคะ สองร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบแปด พระนางพญากำแพงนะคะ ดำกับแดงนะคะ สององค์สามร้อยบาทนะคะหนึ่งองค์สองร้อยบาท ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ รายการที่ยี่สิบเก้า พระท่ามะปางนะคะ สองร้อยบาทนะคะ รายการที่สามสิบ พระซุ้มกอ สองร้อยบาทนะคะ พี่ๆชอบรายการไหนขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ โทรหรือทักไลน์เข้ามาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง หก ห้า หก เก้า ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะคะ สวัสดีค่ะ